อ่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Bawchannel นะครับ เราอยู่กันในเกม Pixel Online นะครับผมอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการทำ quest ให้ list เราไปถึง ห้าสิบให้ห้าร้อยนะครับผมอ่ะ มาดูกันเลยนะครับ จะมี quest อะไรบ้าง จะมีด้วยกันสอง quest นะครับ quest หนึ่ง ได้อ่าห้าสิบอีก quest หนึ่งได้ร้อยห้าสิบนะฮะ เพราะว่าอีกสามร้อยห้าสิบเราจะได้จากการผูกเมลผูกโซเชียลนะครับผมอ่ะสำหรับใครที่ผูกเมลผูกโซเชียลแล้วนะครับผมอ่ะ ผมจะมาแนะนำวิธีการทำนะครับ ขั้นแรกให้มาคุยกับเจ้าตัวชื่อว่าฟิตนะครับผม พอเราคุยกับเขาเสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะ <coughs> ให้เราไปปลูกต้นข้าวนะครับผมต้นข้าวนะสามต้นอันนี้นะครับผมอ่ะพอปลูกเสร็จเราก็กลับมาคุยกับเจ้าฟิตอีกรอบหนึ่งนะครับผม พอคุยเสร็จเรียบร้อยนะครับผมให้เราไปหาคาเลนต่อนะฮะ ให้ไปหาคาเลนที่ตรงนี้นะครับผมในบ้านนี้นะครับ ให้ไปคุยกับคาเลนก่อนนะครับ พอคุยกับคาเลนเสร็จแล้วนะฮะ เดี๋ยวเข้ามาดูคาเลนเนาะ พอคุยกับคาเลนเสร็จแล้วเนี่ยทางคาเลนจะให้เราไปผลิตแป้งนะทุกคนอ่ะทีเนี้ยเราก็ สามารถไปผลิตแป้งได้เลย เราโดยการที่วาร์ปไปที่ land นะครับผมไปผลิตจากเจ้าตัวกังหันลมนะครับ เจ้าตัวกังหันลมนะฮะเอากังหันลมอยู่ไหนวะเนี่ยเดี๋ยวไปหาก่อน มันอยู่ใน land นะครับผมเจ้าตัวกังหันลม ย้ำนะครับของผมสายฟรีร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ สายฟรีร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ โอเคนะครับ อ่า นี่นะครับ เจ้าตัวกังหันลมนะครับ กดเข้าไปแล้วก็กดตรงโฟนะครับผมนี่ครับ ใช้ข้าวสองต้นนะครับ แป้งนะครับผม ช่องเต็มแหละ กินเล่นไปดิ พับพับ คลิปนี้ทำไว้สักพัก รอทำอยู่สักพักแล้วแหละ เพราะว่ามันเพิ่งได้ขวดนมวัวมาทุกคน เพราะผมอ่ะ อ่า หาเองแล้วก็เก็บเองฟรีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม <coughs> พอเราได้ข้าวมาแล้วให้เราไปกลับไปส่งที่เมืองนะครับ ไปส่งเจ้าตัวคาเลนนะฮะ ให้เรากลับเอาข้าวไปส่งที่ตัวคาเลนนะครับ ผมส่งแล้วนะฮะ แต่ว่าทุกคนให้มาส่งที่บ้านหลังนี้นะครับ พอส่งข้าวเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้ขึ้นไปข้างบนนะครับ แบบคาร์นิวัลนะฮะ <coughs> แล้วให้ไปคุยกับเจ้าตัวนี้นะครับ ถึงหรือเปล่า ไม่ถึงอ่ะ เดี๋ยวผมเดินไปให้ดูเนาะ กว่าจะเสร็จ quest นี้ผมบอกเลยสำหรับสายฟรีใช้เวลาประมาณ สองวัน <laughs> ให้มาคุยกับตัว G-Hot นะครับผมอ่ะพอคุยเรียบร้อยนะครับผมให้กลับไปที่เมืองนะฮะ เข้ามาคุยกับ เข้ามา เอ้ยไม่ใช่ดิ ผิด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 ตรงนี้ ออกก่อนออกก่อน ไม่ใช่ตรงนี้ เราคุยกับเจ้าตัวเจ้าตัว G-Hot แล้วนะครับผม อ่า ให้เราไปที่ ข้างบนนะครับ เยื้องขวาหน่อยเนาะ เจ้า G-Hot อาจจะให้เราไปคราฟขวดนมนะฮะ <coughs> อยู่ตรงนี้เลยครับ บาร์นี่นะฮะ บาร์นี่นะครับ เข้ามาแล้วนะครับผม มันจะอยู่ขวามือครับ เครื่อง craft ผมก็ craft ไว้แล้วล่ะ โอ้ ทำไมช่องมันเต็มขนาดนี้วะเนี่ย นอนอีก นี่แหละขี้วัว นี่นะครับผม ให้มา craft ที่ตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวผมขอไปส่ง quest ก่อน ช่องเต็มเหลือเกินทุกคน เดี๋ยวผมก็จะไล่ทำ ไอ ดี ผมให้หมดทุก ไอ ดี นะ เพราะตอนนี้ ไอ ดี ไอ ดี นี้ กำลังจะได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวพอส่ง quest เสร็จก็โอเคแหละ อ่ะ เดี๋ยวขอมาส่งก่อน ดูที่มีอะไรน่าส่งบ้างวันนี้ โอเค เบอร์รี่ เราต้องไปหาเบอร์รี่มาเพิ่ม เฮ้ย เหรียญสองอัน เย็ดเค ได้อยู่ ไป เรามีช่องว่างแล้ว เดี๋ยวกลับมาต่อ มานะครับผม อ่ะ อ่ะ เราจะมารับตัวมิลเชคนะครับผม โอเคนะครับผม เราก็ได้มิลเชคไปที่เรียบร้อยครับ มิลเชคเนี่ย เขาจะใช้ไอศครีมทั้งหมดอย่างละสิบสองนะครับ สองอันสีฟ้าแล้วก็สีชมพูนะครับ แล้วก็ไอ ไอศครีมที่ มีสีฟ้าสีชมพูอยู่ในแท่งเดียวกันน่ะ สามอัน แล้วก็ตัว honey นะครับ ยี่สิบเจ็ด cow milk หนึ่งนะครับ เจ้าตัว cow milk ได้จากการไปให้อาหารวัวนะครับ อ่ะ ใครที่ติดตามคลิปผมล่าสุดที่ไปให้อาหารวัวนะครับผม อ่ะ มันจะสุ่มออกระหว่างตัว อ่า ขี้วัวกับตัวนมนี้นะครับผม พอดีวันนี้ผมเพิ่งได้เป็นตัวนมวัวนะฮะ อ่ะ แล้วก็ส่วน honey นะครับ ก็ได้มาจาก ที่ผมไปเลี้ยงผึ้งไว้นะครับผมใน land สี่แปด สี่แปดอะไร สี่แปดสี่สองไหม นี่ สี่แปดสี่สอง นะครับผม อ่ะผมไปเลี้ยงไว้ในแลนด์ ตัวเจ้าน้ำผึ้งนี้ทุกอย่างหาเองหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ไม่มีการ ซื้อหรือว่าดึงตลาดมาเนาะ แล้วส่วนของ candy เนี่ย เนี่ยมันจะเราไปรับได้ที่ carnival ข้างบนนะครับผม อ่า ทีนี้เดี๋ยวผมจะไปส่ง quest นะครับผม ดูที่มันต้องการอะไรบ้างไอจีนอตเนี่ย จีฮอต มิลเชค โอเค ไป เราไปส่งมิลเชคกัน วันนี้ยังไม่ได้มารับฟักทองเลยทุกคน candy อ่ะเรากดได้รับที่ตู้ตรงนี้ รับได้ที่ตู้ตรงนี้นะครับ ตู้ตรงนี้นะฮะ รับเสร็จเราสามารถปลูกได้ที่นี่ที่เดียวนะครับผม อ่า เรามาปลูกที่นี่ได้นะ เดี๋ยวผมขอส่ง quest ก่อนดูซิสำเร็จหรือเปล่า เรียบร้อยครับทุกคน quest เราสำเร็จแล้วครับ เราได้ลิฟต์อีกร้อยห้าสิบนะฮะ ตอนนี้ลิฟต์ผมก็จะเป็น อ่า สี่ร้อย จะเป็นทั้งหมด ห้าร้อย นิดๆนะฮะ แค่นี้เองครับ quest ที่สองนะครับ ไม่ยากครับ แต่มันยากตอนที่ไปหา อ่า ขวดนมวัวนะทุกคน ถ้าใครที่ตามผมก็น่าจะมีทรัพยากรพอที่จะไปหานมวัวนะครับ ตอนนี้ฟาร์มหนอนผม อ่า หลักๆจะอยู่อีกตัวหนึ่งอะ ฟาร์มหนอนที่ผมทำไว้อะ ที่ว่าผมต้องการให้มัน มีเส้นเยอะๆ เพราะว่าเวลาเส้นได้มาแล้วไม่ค่อยจะมีเส้นได้ในการ ส่ง quest ไงทุกคน เพราะว่าถ้าได้ถ้ามันอัพ เอ่อ เลเวลของฟาร์มหนอนเป็นเวลหนึ่งอ่ะ เราจะมีโอกาสได้หัวงูไง แล้วหัวงูมันจะได้เหรียญทีละสามเหรียญนะทุกคน แนะนำให้ทำกันไว้นะฟาร์มหนอนนะ ใครยังไม่ทำก็ไปดู คลิปผมได้นะครับ คิดว่าผมทำฟาร์มหนอนยังไงนะ อืม วันนี้มีอะไรมั่ง ขี้วัวอีกแล้ว หายากซะเหลือเกินขี้วงขี้วัวเนี่ย เอ้ยมันขายได้หรือเปล่าวะ ดูดูขอดูหน่อยนะ อ๋อ มันขายไม่ได้ มันต้องเติมเหรอ เฮ้ย ลองดูดิ เฮ้ย อยาก ผมอยากรู้ว่ามันขายได้ไหม เพราะว่าลิฟต์เราห้าร้อยกว่าแล้วน่าจะขายได้หรือเปล่าวะ ถ้าจำไม่ผิด ว่านี่มันอันเท่าไหร่วะ เดี๋ยวลองดูดิ ยี่สิบสี่ หรือว่าสองพันวะ จำไม่ได้ ขอดูหน่อยนะ ยี่สิบสี่ เอ้ยทุกคน เราขายของได้แล้วทุกคน <laughs> เออ เราขายของได้แล้วครับ เราทำ เรา เราทำไอ้เจ้าตัวลิฟต์ครบห้าร้อยนะครับ เราสามารถขายของได้แล้วทุกคน สายฟรีขายของได้แล้วว่ะ ไม่ต้องไป เอ่อ ถึงขั้น สองพัน นะเนี่ย เฮ้ย แจ๋วดิ ซื้อของได้ไหม เดี๋ยวลองดูนะ แต่ผมจะซื้อ อ่า ป๊อปเบอร์รี่นะ ทั้งหมด สิบก้อนใช่ไหม ลองดูที่ซื้อได้ไหมวะ ทุกคนมาดูนะว่าเราจะซื้อได้ไหม ซื้อไม่ได้หรอ หรือว่าช่องเต็มวะ อ๋อ ช่องเต็ม เดี๋ยวผมขายเจ้าไหนดี ขายเจ้าโฮนี่ให้หมดเลยแล้วกัน ยี่สิบสี่ โฮนี่ ยี่สิบสี่ พีเปอร์ไอเทม ยี่สิบหก อัน โอเค เฮ้ย เราขายของได้แล้วอ่ะทุกคน ดีใจผมหน่อย <laughs> โอ้โห ผมว่าไปปลูกเองดีกว่า ปลูกเองคุ้มกว่าว่ะทุกคน เฮ้ย แต่ว่ามันอยากลองซื้อดูอ่ะ ขอซื้อสักหนึ่งนะ ซื้อสักหนึ่งแล้วกัน เราก็ขายได้แล้วนะครับผม แต่เรายังไม่สามารถเทรดทองได้นะทุกคน การเทรดทองก็คือเราจะต้อง อ้าว ทำไมซื้อไม่ได้อะ Fish Market หรือว่าเดี๋ยวมันไม่ให้ มันซื้อไม่ได้หรอ ขายได้อย่างเดียวหรอ สามฟอร้อยแปดสิบหก เอ้า ซื้อได้ทุกคน เราสามารถซื้อขายของได้ว่ะ อ๋อ เราซื้อได้ครับ ซื้อกับขายนะฮะ ตอนนี้เราก็เป็น ไอ ดี สายฟรีที่เราสามารถซื้อแล้วก็ขายได้เรียบร้อยแล้วนะครับผม จากการทำเป็น อ่า เกษตร เกษตร เกษตรรวมนะฮะ เลี้ยงแม่งทุกอย่างอะทุกคน <laughs> ไป เดี๋ยวเราไปปลูกป๊อปเบอร์รี่กันต่อ เลี้ยงทุกอย่าง เลี้ยงหนอน เลี้ยงไก่นะฮะ เกษตรรวมนะครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้เราสามารถซื้อของขายของได้แล้วครับ เราสามารถที่จะปลูกเพื่อที่จะเอา อ่า ของไปขายแล้วก็ได้เป็นคอยมานะฮะ <coughs> ได้เป็นเจ้าตัวโกมานะครับผม แล้วเราก็เอาโกไปสามารถซื้อของต่อได้นะครับผม ผมบอกเลยงานนี้ฟาร์มกันยับยับครับ เดี๋ยวผมจะไปไล่ทำให้หมดนะทุกไอดี <coughs> อ่าสำหรับใครที่สายฟรีก็มาทำตามกันได้นะครับ ส่วนคนที่เติม วี ไอ พี ก็สามารถ อ่าทำ quest ได้นะครับ เพราะยังไง วี ไอ พี คุณก็ต้องใช้แต้มเพิ่มอีกห้าร้อยแต้มนะฮะ อ่าสามารถทำ quest ที่ผม บอกได้นะ โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ การทำ quest เอาแต้มลิฟต์ เพิ่มอีกนะครับ อีกหนึ่งร้อยห้าสิบแต้มนะครับอ่ะ ยังไงเดี๋ยว วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ขอบคุณที่มาติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้กันไม่ทราบกันด้วยนะครับ ผมยังไงวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับ ผมสวัสดีครับ